องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะได้มอบบ้านให้กับทหารผ่านศึกนอกประจำการ โครงการปลูกด้วยรักพักด้วยใจค่ะ เป็นโครงการช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ยากจน อัตคัดขัดสน ประสบปัญหาความเดือดร้อน ไม่มีที่อยู่อาศัย หรือมีบ้านพักอาศัยแต่พังชำรุดทรุดโทรม โดยในวันนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ได้จัดพิธีมอบบ้านและสิ่งของอุปโภค ให้กับนายทวีชุมพิมาย อายุ 77 ปี ทหารผ่านศึกนอกประจำการ บัตรชั้นที่ 4 ณ บ้านเลขที่ 80309/23 หมู่ที่ 9 ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลเอก สัณทัศน์ นันทิภาคย์หิรัญ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นประธาน ส่งมอบบ้านและสิ่งของเครื่องใช้ในการดำรงชีวิต และมีรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 21 พนักงาน หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ สมาชิกทหารผ่านศึก ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครหมู่บ้านเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ